สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาอุปกรณ์ขจัดเสียงรบกวนภายในรถยนต์ ผมขอแนะนำเป็น MTS Super Black Shield ตัวนี้เป็นรุ่น Blue Rubber แบรนด์สัญชาติ Italy ติดตั้งง่ายไม่มีกลิ่นเหม็นและที่สำคัญไร้เสียงรบกวนแน่นอน โดยขั้นตอนแรกเนี่ยเราต้องทำการลอกฟิล์มตัวเก่าของตัวรถออกก่อนนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดคราบกาวยางของเดิมของตัวรถออกให้หมดนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่เกิดปัญหาในการติดตั้งหรือว่าลดประสิทธิภาพในการป้องกันเสียงนั่นเองนะครับ ส่วนวิธีการแดมเนี่ยเราจะทำการแดมจากด้านในก่อนนะครับ สังเกตดูนะครับ เราจะทำการแดมเป็นรูปตารางนะครับ ตัวนี้เป็นเกราะป้องกันอีกหนึ่งชั้นนะครับ ก่อนที่เราจะมาแดมตัวนอกเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการแดมตัวนอกนี่เราต้องทำมันยังไงกัน อันดับแรกนะครับเราต้องทำการเจาะตัวแดมก่อนนะครับ เพื่อทำการร้อยสายไฟนะครับ หลังจากที่เราร้อยสายไฟแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำการวัดขนาดเพื่อแปะให้มันพอดีกับตัวบานพับประตูนะครับ ข้อดีของ MTS ตัวนี้นะครับก็คือเราไม่ต้องใช้ไดร์ร้อนในการเป่าให้มันเข้ารูปนะครับ เราสามารถใช้ตัวลูกกลิ้งเนี่ยกลิ้งกลิ้งให้ตัวแผ่นแดมเนี่ยแนบกับเนื้อประตูรถได้เลยนะครับ คงคอนเซปต์เดิมนะครับสำหรับ MTS Super Black Shield ตัวนี้ติดตั้งง่ายไร้เสียงไร้กลิ่น ใครที่สนใจแดมคุณภาพดีๆ สัญชาติ Italy ติดต่อได้ที่เอกออดิโอซาวพุทธมณฑลสาย 1 หรือว่า 0916592924 เบอร์พี่เอกโดยตรงงั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ